Test test สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเคสอะไรแปลกๆมาแนะนำนะครับ อันนี้ผมสำหรับผมนะ คือตอนนี้ผมเกิดปัญหาครับ เสียง Vocalizer ดังตามที่ผมต้องการไม่ได้ฮะ อ่ะลองเปลี่ยนนะฮะ
Facebook วิทยุไฟล์ส่วนตัวใจ บุตรนับทุเสียงของโว แนวไม่มีลิงก์ก่อนหน้าลบข้อมูลเสียงปุ่ม แนวตั้งเสียงของโวทัการตั้งค่าเกี่ยวกับไทยคานายา
ไทยกัญญาฮะผมแตะเข้าไป
ลบข้อมูลเสียงปุ่มไทยคานายาเสียงพูดเริ่มต้น
อ้าวมันเป็นเสียงผู้เริ่มต้นอยู่แต่ทำไมเป็นเสียงนา
แนวนอน เสียงของโวคาลิเซอร์การตั้งค่าปุ่มไม่อยู่ในรายการแนว
ริสาฮะ ผมมีวิธีแก้ฮะ
แนวนอนเสียงของโวคาลิเซอร์การตั้งค่าปุ่มแนวตั้งเสียง
ตอนนี้ผม ก็ใช้เสียงกัญญาอยู่แต่ตอนนี้ มันเป็นเสียงนาริสาซะแล้ว
เกี่ยวกับปุ่มไทยคานายาเสียงพูดเริ่มต้น
เราเปลี่ยนไปใช้เสียงนาริสาสิ
ลบข้อไทยเนวิซ่า ลบข้อมูลเสียงปุ่ม
เนี่ยไทยนาริสามันก็ขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ไทยเนวิซ่าเสียงพูดเริ่มต้น
ลองเสียงกัญญาอีกครั้ง
ดาวน์โหลดลบข้อไทยคานายา ลบไทยคานายาเสียงพูดเริ่มต้น
มีวิธีแก้ครับมีวิธีแก้ไปที่การตั้งค่าครับ
การตั้งค่าปุ่ม การตั้งค่าเสียงอยู่ในรายการ
เลื่อนไปเกือบสุดเลยนะ
ใช้ระบบแปลงเสียงอีโมจิบังความบังคับ ทวบ ดูทำนำเข้าไฟล์พจนานุกรมนำ เพิ่มคำ นำขั้นสูงบังคับใช้ภาษาจะใช้ภาษาที่เลือกเสมอไม่ว่าจะใช้การตั้งค่าระบบแบบใดไม่ได้เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายบังคับใช้ภาษา
นี่ตรงนี้ บังคับใช้ภาษานะฮะ ถ้าเรากด เราต้องกดเลือกไว้นะฮะ
เลือกไว้
เนี่ยเสียงกัญญาก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วถ้าเรากดไม่ได้เลือกไว้
ไม่ได้เลือกไว้
เนี่ยเสียงก็จะเป็นเสียงนาริสาเหมือนเดิมลองกดเสียง ลองกดเลือกไว้
เลือกไว้
ทีนี้เรามาเปลี่ยนดูฮะ
เสียงของ Vocalizer การตั้งค่าเกี่ยวกับไทยคานายาเสียงลบข้อมูลไทย
อันนี้เสียงไทยกัญญาอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเสียงไทยนาริสา
ลบไทยเนริซ่า ลบข้อมูลเสียงปุ่ม
อันนี้มันก็เปลี่ยนได้แล้วลองเปลี่ยนเสียงกัญญาอีกครั้ง
ลบไทยคานายา ลบข้อมูลเสียงปุ่มดาวน์โหลดเสียง
นี่แหละครับคือ วิธีการแก้ปัญหาครับเสียงมัน เปลี่ยนไม่ตรงตามที่กำหนดครับ สำหรับคลิปสั้นๆนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับ
แนวนอน
คลิปหน้าพวกผมเกรียงได้ไหมนะครับสวัสดีครับ
เสียงของ Vocalizer การตั้งค่า
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้า หากผมจะมีอะไรมาแนะนำก็ พวกผมเกรียงได้ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าพวกผมเกรียงได้ไหมนะครับสวัสดีครับ
หน้าหลักปุ่ม แนวตั้ง One UI Home Blind Click Play Games หน้าที่บุญ เจเลคราม การช่วยเหลือกับ Play Store 3สร้างหน้าที่1จาก5 3 Facebook วิทยุ ไฟล์ส่วนหัวใจกัด Messenger Audio ลา Audio 1 Audio ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราว ปุ่ม พื้น ปุ่มหยุดบันทึกขั้นต่ำปุ่ม